วัสดีครับวันนี้วันนี้เจ็ดเดิอนแปาปรมานาร้อแ EB ที่หกสิบสี่ครับบทที่18บแปดภงมอานมาวนาเมตตายาเอวเมตัวดังเอกรามายังกวาสาวาิย <S <s <android> <S ังวิาราติเชตาวานิอานาทีปีทิกกตาอาลาเมตตาละโควาพีะกวาภิวมันเตสิพิกขาวติภาพันเตเีวิภูพระกวาโตปาจาโตโตพระกวาเอตตาโวจามิตายาภิกขเวเจโตโยติยา อาตาวิตายาบาลิกาตายาอุอาวิตายาบาลิกาตาย,ยาญาณิกตายาวัตุกตายาอนุทิตายาบาลิติตายตายยสุสะมาทันตายาเอก,าากะทัานิศาปาทิกังขากาตามีเอากะทัศตาตุกังสุปาติตุกังปาทิพุตทาตินาปาปากังสุปินางปาตาติ มนุษานังบีโยโติอมนุษานังบิโยโติเทวดาลักขันตินาตพระคิวาวิสังวาตาสังวาการาติตุงวาตางดดังติดตังสมาธิยะติมุทะวันโนวิปัสสีทติอาสาม,มุโหกาลังกาโร,าร,ารติอุตระังอัปปะวิมันโตพมะโลกุปโขโหติเมตตายาวิปุเจตวโหติอา เทวิตายะภาวิตายะปาริตายะยานิกายะวัฏฏายะอนุติตายะปาริติตายะตุตัมาทิตายะอิเมเอกาทะฐานิสาปะฏิกังกายอิทิอนุปัถโนนาเมตตาเจโตเตอาติโอ โอทิสาพัฒนาเมตตาเจโตนิสติอธิทิสาพัฒนาเมตตาเจโตนิสติกติหาการียะโนทิสาวนาเมตตาเจโตนิสติกติหาการียโอทิสาพัฒนาเมตตาเจโตนิสติกติหาการียะโอทิสาพันาเมตตาเจโตนิสติปัจจากาลียะโนทิสาพันาเมตตาเจโตนิสติจตัตตาหากาลียอโอทิสาพัฒนาเมตตาเจโตนิสติทัตตาหากาลียะโอทิสาพันาเมตตาเจโตนิสติกัตตาเมียปัจจากาลียะโนทิสาพันาเมตตาเจโตนิมติ

इमेहि तट हाका कावन नमे तेय तौंते कथा में तथा कालितावन नजे तौं तपे पुी मैया दिता विलापिया वचानिक दुतामया तो तपे बधि मैया दी तया ततापिया वचानिक दुहिया नमय तो तपे उद्यादी तया तता विलाबिया वचानिक दुघियाता नमया तो तपे लगी नया दी तया तता विलाबिया का दुहिया था नया तो

तपे पति मैया न थी तयापना वेला बयावानी खा तू तो तपे तरन भैया नया जा तू गेतन में तो तपे टखी नयापा वेला बयावानी खा तू गए तपे ऐडी मैया थी तयापना वेलाजानी खा तू गा नए तपे बाली मैया थी तयापाना भैयावानी खा तू गन में आंत तपे पुलाटी मैया थी तय भूता अवेला भैया का तू गया था नया तो तपे पति मैया थी तय भूता अवेला भैया का तू गया था नया तो तपे उतारिया थी तय भूता अवेला भैया का तू गया था नया तो तपे तकी नैया थी तय भूता अवेला भैया बचाने का तू गया था नया तो तपे वो बोला माया अनु थी तय भूता

तपे बोलाती मैया ती तुकड़ा बिलाबी आवेगा तू गये नंधो तपे बढ़ी मैं ती वेला बुकड़ा बिलाबिया तू गेता नो तपे तया बुकड़ा बिलाबिया तू गेता नया तो तपे तो थी तया बुकड़ा बिलाफिया तू गहता नंधु तपे बोलाती मैया बुकड़ा बिलाबिया ตเบที่มายานยปุลาเวลาปียาปิชาใการกยตานามโตตเอตลยานุทยบุลาเวลาปียาปิชากากยตนามตตเอที่งยานียาบุาเวลาปียาปิชาใกากยตนามโตตเทยานทียาบุกลาเวลาปียาปิชาใกาตกยตนามโตต่เปุราที่มายาที่แต่ยาตา อาตาภาวาปริยาบนาเวลาปริยาปิชาณิกาถุกเตุตานมยันโตตเปย์บดีมัยติศายาตาภาวาปริยาบนาเวลาปริยาปิชาณิกาถุกเตุตานมยันโตตเปย์อุตตะายาทิศายาตาภาวาปริยาบนาเวลาปริยาปิชาณิกาถุกเตุตานมยันโตตเปย์ตะกินายาทิศายาตาภาวาปริยาบนาเวลาปริยาปิชาณิกาถุกเตุตานมยันโต ตาเปปามยาโนิส uh th uh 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 ัยาตาภาวะบัิยาปาเวลาบริยาปัญานิกาตุกิยตานามัยตตตเปปฏิมยาโนิสยาตาภาวะเวลรียาปัญหาเวตาบัลียาปัญานิกาตุกิยตานามัยตุตเปตกินญานเถียยตาภาวะ बलिया बना वेला बया बजा निगा तो गया था ना मनी हालन तो तब पे हेडी में यार आता पावा बलिया बना वेला बया बजा निगा तो ना मैं तो तब तो पे ऊपाली में आता पावा बलिया बना वेला बया बजा निगा तो ना मैं तो ตาเปี๊โบราณที่ไม่ยาที่ตายายที่โยะเวลาเปิยาปิจานิกาตุเกิยตานามยันโตตาเปปฎิมายาที่ตายายที่โยะเวลาเปิยาปิจานิกาตุเกิยตานามยันโตตาเปอุตระยาที่ตายายที่โยะเวลาเปิยาปิจานิกาตุเกิยตานามยันโตตาเประกินยาที่ตายายที่โยะเวลาเปิยาปิจานิกาตุเกิยตานามยันโตตาเปี๊โบราณที่ไม่ยานุ่มชายที่โยาเวลาเปิยาปิจานิกาตุเกิยตานามยันโตตาเปปฎิมายา อันที่ใยายี่โอเวลาพิยาประชานนี่ตมะถเตตหนักแทนตวตะพีอุตัานุติดาน่ยายที่โอเวลาพิยาปรชานิีตะตตานัทนตตะปีทั้ิยานุเตอยายีโอเวลาพิยประชานนี่่ะถเตุตำนักนตตีเหตุที่ไมยาที่ตยายีโอเวลาพิยประชานิกะถเตตานันตั ตะเพยบุราที่ไม่ยากที่แต่ยากปุริตาเวลาปยาปิจานิกาุงเยตานัมตโตตเปยมาาที่แต่ยาปุริตาเวลาปยาปิจานิกาถุงเยตานังเมตโตตเปียวตระยาที่แต่ยาปุริตาเวลาปยาปิจานิกาถุเยตตานังเมตโตตเพียาักนียที่แต่ยาปุริตาเวลาปยาปิจานิกาถุเยตานังเมตโต ตเปฏิมาญาที่ายปุริษาเวลาปิยาปัิกาตุเกียตานาวนโตตเปออุตตญานที่ายาปุริษาเวลาปิยาปัิกาโเกียตนาเวนตตะเพาตเียนานที่สาญาปุริษาเวลาปิยาปัิกาตุเกียตตนาวโตตเอุปาทิมาญาติ่สายปุริษาเวลาปิยาปัิกาตุเกียตานาวโต

ตะเปปัตมายานทิจาานานิยาเวลาปยาจานิกาถูกยตานามยตตะเปิระยานุเตยานานิยาเวลาปยาจานิกาูยตานามัตุตเปนิยาทิตายานานิยาเวลาปยาวจานิกาถูยตานามัตตเปอุบาลิมายาทิตายานานิยาเวลาปยาจานิกาถูยตานามตุ

ตาเปปฏิมายาะนุนทีสายานันนิยาเวลาปียาปิจานิกะถูมเยตานังเวตุตาเปอุตาลายานุนทีสายานันนิยาเวลาปียาปิจานิกะถูมเยตานังเวตุตาเประกีนัยานุนที่สายานันิยาเวลาปียาปิจานิกะถูมเยตานังเวตุตาเปหิมัยยะทิสายานันนิยาเวลาปียาปิจานิกะถูมเยตานังเวตุตาเปอุปาติมายยะทิสายานันนิยาเวลาปียาปิจานิกะถูมเยตานัณหเวนตุ

สัพเพปิมาญาณุที่แต่ยติวาเวลาปิยาปิชานิกาตุเกตตานัมเอโตตเตปิอุตระยานุริ่ะต่ยตวาเวลาปิยาปิชานิกาตุเกตตานัมเอโตตเตปิระกินยานุริ่ะต่ยตวาเวลาปิยาปิชานิกาตุเกตตานัมเอนตุเตปิริมยาณุที่แต่ยติว่าเวลาปิยาปิชานิกาตุเกตตานัมเอโตุเตปิอุปาลิมญาณุที่แต่ยติว่าเวลาปิยาปิชานิกาตุเกตตานัมเอโต ตเปปูลาที่มายาที่ต่ยามนุษย์เวลาปยาปชาในการสุเตานาวัยตตเปวันนี้มายาที่ต่ยามนุษย์เวลาปยาปชาในการสุเตานาวัยตตาเปอุตรยาที่ต่ยามนุษย์เวลาปยาปชาในการสุเตานาวัยตตเปทั้นียาที่ยามนุษย์เวลาปยาปชาในการุเบตานาวัยตตาเปีลาี่มายานุะมนุษย์เวลาปยาปชาในการุเตานาวัยตตเปวันที่มายานุะมนุษย์เวลาปยาปิชาในการุเตานาวัยตตเปอุตรยานุละย မနူတာဝေလာဝိယာဝဇာနိကာရူရတာနာမေဒိုတပ an ိတက္ကိနိယာနူဒီကာယမုတာဝေလာဝိယာဝဇာနိကာရူရတာနာမေဒိုတပိနိမယတိကာယမုတာဝေလာဝိယာဝဇာနိကာရူရတာနာမေဒိုတပိ โภราที่มายาที่ตายามนตาเวลายาานิตุตานามายาโตตเปโลที่มายาที่ตายาวินามิกาเวลายาปานิ迦ตุตานามายาโตตเปปิที่มายาที่ตายาวินามิกาเวลายาวัานิตุตตานามายาโตตเปตาลายาที่ตยาวินาวิกเวลาวยาปานิตุตานามายโต ตะเวดากินายะติตายะวินาเมริกาวะลาปะยาปะจานิกะลุงเยตานะเมโตตะเวโบราดีมายานูเกระยามินาวิกาวะลาปะยาปะจานิกะลุงเยตานะเมโตตะเววะดิมายานูเกระยามินาวิกาวะลาปะยาปะจานิกะลุงเยตานะเมโตตะเวโตะรายานูเกระยามินาวิกาวะลาปะยาปะจานิกะลุงเยตานะเมยาโต ตาเปตากิณญายโนที่ไรยาวินาวิกาเวลาปียาปิจานิกาตุเบตานามยานตตาเปทิเม่อาจที่ไรยาวินาวิกาเวลาปียาปิจานิกาตุเบตานามยานตตาเปอุปาลิมายยะทีไรยาวินาวิกาเวลาปียาปิจานิกาตุเบตานามยานตอิเมหิตท่านหากาเลหิที่สาวนานามิตาเจโตวิรติตาเปสังสตานังปีหานังวเจตวาอภิหานังอุปาขาตังวเจตวาอนุ ปาคาเตนะตันตาดาวัเชวาอาสันตาเปนะปาริยาดาวัวเชวาอปาริยาดานนะวิเหตัวัเชวาอาวิเหสายะตัเปตดตาเวริโนหัวตูมาเวริโนตุกีโนหัวตูมาตุกีโนตุกีตาตาหัวตูมาตุกีตาตาอิเมหิอัตหกัลยหิตาเปิดตาเมตตายาติเมตตาตังนามังเกตตาตัตีติเจโตสัมภะพายาปะป่าป่าะปาท่าปะาลิ ยุถาเนหิอุมจาจติติวิมุติเม,มตตาจเจโตวิมุติจติเมตตาเจโตวิมุติเมตตาภูมะนิหามภาวนาภาวนานิธิตาสิบเก้าเทวตายุโชดอนนคาตาถูกการบัตตาจานี้ถูกาววายาบัตตาจานี้ายาถูกานบัตตาจานี้ถกาโหตุตาเปปิปานิโน เอตตาวตาจาอิเมหิสัมพาตางุญยาสัมพาทางสัพเพเทวะมโนทันตุสัพเพสัมปะติสันติยาทานังท้าทันตุสันทาย,ยาสังยิลักขันตุสัมปทาภาวะนาพิตาโหโตสันคันฉันตุเทวะตาขะตา สาพพุทธาวรปตะเจกนังเนียงว่ารังอานตาลังตาเเจนะละกันวานามิโปโตหนึ่งตาพพุธาวรปตะเจกนังเนียงว่าังอานตาังตาเตเจนะละกันวันามิโปโตสองตาพีพุทธาวรปตวเจกนังเนียงว่ารังอานตาังตาเตเจนะละกันวันามิตโตโตสาม ตาวิพุทาราปตตาปเจกนังแตยังวะนางอรันตานางตาทเจนะาละขันมานามีตะปตตตีตาวิุทาวละราปตตาปเจกนังแตยังวะนงอรันตานังตาเทเจนะาละขันมานามีตโปตห้าตาิุทาวราปตตาปเจกนังแตยังวะนางอรันตานังตาทเจนะาละขันมนามีตะปตู ตาเราวรากตาเจกนังเดียงวรากหลตานังตาเตเจนารัขันวานาวิตาปโตเจตาเปวาวรากตาเจกนังเดียงวรากนัหดานังตาเตเจนารักขันวานามิตาปโตแปตาเปวาวราปตะปเจกนังเดียงวรากนัหลตานังตาเตเจนารัขันวาวันนี้ตาปโตเก้า ด้วยรรมาพแห่งตัดจตดอธิษฐานอนุมาตแห่งความเพียรและนิสงแห่งการบูชาพระนาตยด้วยการตัดยายบวตรวจมนต์พระตูดพระปรลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแต่ตัวข้าพเจ้านายเปรมยศกันล้อมขอให้ข้าพเจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้การมาต่าครั้งนี้รู้เรื่องไปได้ดีขอให้ข้าข้าพเจ้ากลับมาเดินได้เป็นปกติอีกครั้งโดยเถิดขอให้ข้าพเจ้าวนจากทุกไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอโดยเจเทเวดาทั้งหลายบุญนโมทนาในการตวารวจตรียมนและธรรมะเหล่านี้เมื่อ,อนโมตนานและบุญอโมนให้แก่ตัวข้าพเจ้าและนางเทวีวันกันล้อมม,มุ่นแม่ครอบครัวกันล้อมครอบครัวรถือใจครอบครัวได้ครอบครัวโอนแก้ครอบครัวจางกระจ่าง,ง,งและเทวดาที่ปกป้องรักษาตัวท่าพเจ้าเจ้ากรรมนายเวงของเจ้าทุกคนและคนที่ข้าพเจ้านึกถึงน้ว,วัตถุมงคลวิตรายย่เต็ดีเรียนไว้ครูย่าเต็ดีเรียนไว้ครูหกแปด ตลอดโจนวัดดูมอกั้องบนใด้ตามถึงต่างเพื่อนใด้เปลี่ยนด้วยการไหว่เว่าลีดตวงสามเร็จ่ามติดรูปการด้วยเธอ